พี่วิบอกว่าใส่น้ำปลา กินกับพริกจะได้ไม่เผ็ด เฮ้ย มาแย่งของกูทำไม ปล่อยเดี๋ยวนี้ เราอยากกิน ตัวบอกว่าใส่น้ำปลากินไม่เผ็ดไง ก็จะกินพริกก็อยากกินพริก ปล่อยเดี๋ยวนี้นะ ปล่อย เอ๊ะ เฮ้ย ตัวนี่ เขาพูดตัวก็ไม่ฟัง จะใส่น้ำปลาอะไรเยอะแยะ ก็ใช่ เขาบอกกับตัวว่าให้ใส่น้ำปลาในข้าว แล้วกินกับพริก จะได้ไม่เผ็ด แต่เนี่ย ตัวใส่มากเกินไป เข้าใจไหม กินเค็มอะ ระวังจะเป็นโรคไต เข้าใจไหม ตัวถ้าเป็นโรคไตอะ ตัวต้องฟอกไตนะ ตัวอยากฟอกไตเหรอ ถึงกินน้ำปลาเยอะขนาดนี้ มันเค็มมาก เข้าใจไหม เขาให้ตัวใส่น้ำปลา ใส่แต่พอดี ไม่ได้ให้ใส่มากมายขนาดนี้ เฮ้ย สอนบอก ไม่รู้จักฟัง สมองกลวงหรือไงฮะ ถึงบอกแล้วไม่ฟังอ่ะ มันเค็มเกินไป เข้าใจไหม ระวังจะเป็นโรคไต เดี๋ยวก็ไปล้างไตฟอกไตหรอก ใหญ่บ้าเอ้ย พูดก็ไม่ฟัง อะไรนะ เป็นโรคไต ล้างไตเลยเหรอตัว ถ้ากินเค็มมากอ่ะ หูย ไม่นะ เขาไม่อยากล้างไต เขาไม่อยากเป็นโรคไต เขาไม่อยากฟอกไต เขากลัว เฮ้ย น่ากลัวจังเลย กินเค็มเป็นโรคไตเหรอ โอ้ย ตัว เขาไม่ได้สมองกลวงนะ แต่ตัวน่ะ พูดไม่เข้าใจ ใหญ่บ้า แย่งข้าวเข้าไป เอาคืนมาเลย เดี๋ยวเขาจะเอาข้าวใหม่ใส่ เดี๋ยวกิน เอามาเดี๋ยวนี้ คืนมาเดี๋ยวนี้นะ เดี๋ยวก่อนดิ ให้เขาพิสูจน์กันดิ ว่ามันไม่เค็มแล้ว เดี๋ยวเขาจะคืนให้นะ แต่ตัวเนี่ย เลือกอาหารได้เหมาะเลยนะ มีผักต้มด้วย ก็มีไก่ย่าง แกล้มด้วย เลือกของได้เก่งมากเลยนะ กินคู่กันอ่ะ กินพริกอ่ะ ไม่เผ็ดเลยตัว สุดยอด ใหญ่บ้า พูดอยู่นั่นแหละ รำคาญ เอาข้าวเข้ามาเดี๋ยวนี้นะ เขาจะกินข้าวกับพริก ก็อุตส่าห์ไปซื้อไก่แล้วต้มผักมา เพื่อจะกินให้อร่อย ตัวก็มาแย่งของเขา